สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำ วันที่1ถึง30 พฤศจิกา 2567 เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีมีน มีนเกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาถึง 12 เมษาธาตุน้ำปลายธาตุ มีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำราศีเกิดนะคะอ่ะมาดูคุณมีน ราศีดูได้ลัคนาดูได้ดวงที่มีปัญหาเป็นประเด็นเรื่องความรักซ้ำเศร้าเรื่องไม่เข้าใจกันคนที่มีประเด็นของคุณนั่นแหละอ่ะ ขอดูโดยรวมของคุณมีนก่อนนะ5 ดาบ 3 ดาบ Page of Wands Queen of Pentacles และ The World เรื่องราวของคุณมีนช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของ การ ที่ ไม่อยากจะต่อสู้ ไม่อยากที่จะสู้รบปรบมือกับใคร เลือกที่จะเดินออกไปในพื้นที่ของตัวเอง นะคะถ้าจะเอาชนะแล้วจะต้องเจ็บปวดไม่เอาดีกว่าเดินหนี นะคะ จากประเด็นเป็นปัญหาหรือ อาจจะมีใครบางคนเดินออกจากความสัมพันธ์ของคุณมีนเพราะไม่อยากที่จะสู้รบปรบมือกับคุณก็ได้นะ <laughs> ประมาณนั้นมีเรื่องราวของความรักสามเศร้ามีการแข่งแย่งเพื่อให้ได้มานะคะเป็นความรักที่รู้สึกว่า คุณมีนอาจจะอยู่ในจุดของความน้อยอกน้อยใจในความรักนี้ก็ได้ นะคะ เป็นความรู้สึกดีที่มีในใจเป็นความรักที่ พอใจที่จะรักแต่ความรักนี้ทำไมทำให้ฉันรู้สึกน้อยใจเสียใจแล้วก็ เหมือน จริงๆคุณมีนเป็นคนที่มีความสมบูรณ์แบบนะ แต่คุณดันไปมีความรู้สึก น้อยใจกับเรื่อง เล็กๆน้อยๆที่รู้สึกว่ามันผูกพันในใจของคุณมากๆจริงๆถ้าหากเปรียบเทียบกับเรื่องอื่นอ่ะมันเป็นเรื่องเล็กๆเลยนะคุณมีนแต่ด้วยความที่ว่าคุณอาจจะไปโฟกัสตรงนั้นมันก็เลยทำให้เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณมากๆน้อยใจเสียใจกับเรื่องราวบางคนมีความรักไกล ห่างไกลความรักต่างชาติต่างภาษาแดนไกลข้ามประเทศข้ามทวีป หรือบางคนเป็นความรักที่อยู่ไกลกัน รักกันแต่อยู่ไกลกันไม่สามารถเข้าหากันได้ไม่สามารถติดต่อกันได้ ได้แต่ความน้อยใจเสียใจแอบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะแอบนั่งเสียใจอยู่ในพื้นที่ตัวเองโดยที่เขาก็อาจจะไม่รู้เลยว่าคุณมีนกำลังเสียใจกับเขามากๆแต่คุณมีนก็พยายามเยียวยาตัวเองให้ลุกขึ้นมา กับปัญหาที่เจออยู่ลุกขึ้นมาเข้มแข็ง แข็งแกร่ง จะไม่ยอมเจ็บปวดจะไม่ยอมเสียใจจะไม่ยอมนั่ง คอตกคอห้อยอยู่ตรงนั้น พยายามลุกขึ้นมาเยียวยาใจตัวเองให้ได้นะคะเริ่มต้นใหม่ในมุมของตัวเองแต่จะได้แค่ไหนเหมือนคุณมีนพยายามอยู่อะแต่จะได้แค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ก็ดีกว่าไม่ได้พยายามเลยในความรู้สึกที่มันห่อเหี่ยวนะ ทีนี้ขอดูซิว่า คนที่มีประเด็นของคุณมีนคนนั้นน่ะที่ทำให้คุณมีนห่อเหี่ยวอยู่ตอนเนี้ยเขาเป็นอย่างไร8ไม้ สเตน8ดาบ Eight of Pentacles 9ถ้วย ตัวเขาเองก็รู้สึกอึดอัดกับเรื่องนี้เช่นกันแต่ด้วยความที่ว่าเขาค่อนข้างเป็นคนจัดการตัวเขาเองเก่ง เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะ เก่งอะเก่งแข็งแกร่งจัดการตัวเองได้ดี เจ็บไม่เจ็บอึดอัดไม่อึดอัด แต่เขาเลือกที่จะพยายามเอางานทำงานเยอะๆเพื่อที่จะได้ทำให้ตัวเขาเองไม่มีเวลาว่างที่จะมาคิดมากเรื่องราวใดๆตรงนั้น เขาค่อนข้างอึดอัดนะกับความรักที่เป็นอยู่ตอนนี้ ถ้าเขาตอนนี้เขาอาจจะนั่งเท่ๆในที่ของตัวเอง เพราะว่าเขาจัดการตัวเขาเองได้แล้วก็ได้เขาอาจจะ move on จากคุณมีนได้แล้วก็ได้แต่คุณมีนยังออกจากเขาไม่ได้ ถึงแม้เขาจะลุกขึ้นมานั่งเท่ๆพยายาม move on จากคุณมีนแต่จริงๆลึกๆมันก็มีความคิดถึงอยู่บ้างแต่เขาก็ยังพยายามอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นเหมือนคุณมีนมองว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่เห็นเจ็บปวดไม่เห็นเสียใจเหมือนฉันเป็นเลยแต่เขาก็เจ็บเหมือนกันแต่เขาเข้มแข็งเขาไม่ทำให้เห็นว่าเขาทรมานนะคะ อ่ะ ทีนี้ เรื่องราวระหว่างคุณทั้งคู่เป็นอย่างไรที่ผ่านมา7ไม้9ดาบ6ดาบ The Chariot แล้วก็ Eight of Cups ระหว่าง คุณสองคนที่ผ่านมันมีความเครียด มีความเครียดมีความคิดมากมีความพยายาม ที่จะป้องกันใจตัวเองไม่ให้มีความคิดถึงกัน รักกันจริงๆคุณสองคนน่ะรักกันแล้วก็เลือกกันว่าจะเดินหน้าไปด้วยกันด้วยซ้ำไป แต่ด้วยความที่มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณสองคนมันเข้าคู่กันไม่ได้ อาจจะมีความรักที่มันอยู่ไกลกันระยะทางหนทางทำให้ความรักของคุณไกลกันไม่ได้เข้าหากันไม่ได้ทำอะไรร่วมกันเหมือนอย่างเคย เกิดความรู้สึกติดขัดในเรื่องราวของความรักเพราะมันไกลกันทีนี้พอความไกลกันก็เกิดความเข้าใจผิดกัน ภาษาอะไรเนี่ย เกิดความเข้าใจผิดกันนะคะแล้วก็ทำให้คิดมากคิดเยอะแล้วก็คิดอาจจะคิดวิตกกังวลคิดมากไปก็เกิดความน้อยใจแล้วก็เอามางอนกันเองโกรธกันเองเสียใจแต่จริงๆความรักของคุณมันเป็นเรื่องราวของความรักสามเศร้าที่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เกิดความรักใหม่เกิดขึ้น หรือความรักของคุณสองคนเป็นความรักใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วเขามีอยู่แล้วหรือคุณมีอยู่แล้วก็ได้ที่ทำให้คุณสองคนเดินหน้าความรักไปด้วยกันเพราะมันมีอะไรบางอย่างกั้นกลางระหว่างคุณสองคนที่เดินไปด้วยกันไม่ได้นะคะแต่คุณสองคนพยายามที่จะ ประคองตัวเองให้อยู่ได้ถ้าวันหนึ่งที่โสดฉันโสดเธอโสดเรามาเจอกันแล้วรักกันใหม่อีกครั้งก็ได้นะ ในอดีตนะคะผ่านมาแล้วแก้ไขอยู่พยายามอยู่นะปัจจุบันนี้คือพยายามอยู่ ที่จะไม่ให้เราสองคนเครียดไปมากกว่านี้ในความสัมพันธ์ อ่ะทีนี้ถ้าคุณมีนพูดได้บอกได้คุณมีนจะบอกคนรักที่มีประเด็นว่าอะไร6ถ้วย4ถ้วย The Sun 5ไม้10ถ้วยอ่ะ ถ้าระหว่างเราสองคนถ้าการกลับมาคืนดีกันระหว่างเราสองคน ถ้าคุณยังไม่ได้มีความพร้อมที่อยากที่จะมีฉันจริงๆฉันไม่กลับไปหรอกถ้ากลับไปแล้วต้องไปทะเลาะกัน มีปัญหากัน ฉันไม่เอาดีกว่า เพราะว่าฉันรู้สึกว่าคุณ ไม่ได้ต้องการฉันจริงๆคุณไม่ได้มีความพอใจที่อยากจะมีฉันจริงๆฉันรู้สึกว่าการที่คุณไม่มีฉันคุณน่าจะมีความสุขกว่าที่มีฉันหรือคุณ กับครอบครัวของคุณหรือคุณกับคนรักของคุณ อาจจะมีความสุขมากกว่าที่มีฉันเข้าไปตรงนั้น นะคะฉันจึงไม่อยากที่จะกลับเข้าไปทำให้ครอบครัวของคุณมีปัญหากัน แสดงว่าคุณมีนขาคุณมีนอาจจะไปอยู่ในจุดที่ความรักที่ ไปเจอคนที่เขา มีคนรักอยู่แล้วก็ได้หรือไป เป็นความรักโดยที่ไม่รู้ตัวว่าเขาก็มีใครอยู่ในความสัมพันธ์นั้นก็ได้ นะคะหรือคุณอาจจะเป็นคนรักเก่าของเขาพอเขามามีคนใหม่เราถอยออกมาเพื่อให้เขาเดินหน้าไปด้วยกัน แล้วพอกลับมาอีกครั้งเราก็เดินหน้าไปด้วยกันค่อนข้างยากเพราะเขาก็มีคนของเขาอยู่ก็ได้นะมันเป็นความรักสามเศร้าที่พัวพันอยู่ตรงนี้ออกจากกันไม่ได้แต่ก็ยังรักกันอยู่แต่ว่ามันมีการเหมือนหลบออกไปให้ใครอีกคนเข้ามาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าคุณมีนรู้สึกว่าเขาไม่ได้ต้องการคุณมีนขนาดนั้นไงไม่ได้รักคุณมีนหรือไม่ได้ต้องการคุณมีนขนาดนั้นก็เลยทำให้คุณมีนหลบออกมานะคะประมาณนั้น ทีนี้ดูซิว่าเขาล่ะเขาคนที่เป็นประเด็นคนเนี้ย เขาพูดได้บอกได้เขาจะบอกคุณมีนว่าอะไร สองไม้ Judgment สี่เหรียญ สามเหรียญ The Hierophant คือเขาคิดถึงคุณมีนนะเขาคิดถึงคุณมีนอยากพูดอยากคุยอยากทำโน่นทำนี่ด้วยกันอยากมีการพูดคุยเจรจาพาทีหัวเราะกุ๊กกิ๊กมีความสุขเนี่ยอยากมีตรงนั้นเขายังรักคุณมีนยังกอดคุณมีนไว้แน่นเลยแต่ด้วยความอาจจะมีการที่มันมีความผิดศีลธรรมมันมีความผิดในเรื่องราวของกฎ ศีล5ข้อนี้ก็ได้หรือมีความแตกต่างระหว่างอายุ เชื้อชาติวัฒนธรรมศาสนาเรื่องราวของความคิดก็ได้ที่ทำให้คุณสองคนมันอาจจะเข้ากันแล้วมันมีปัญหามีประเด็นแต่ก็ยังอยากที่จะพูดคุยเขาก็อยากพูดคุยกับคุณนะแต่ว่าเขาอาจจะทำอะไรทำให้คุณมีนเข้าใจผิดว่า ไม่ได้อยากมีเขาแต่เขาก็เหมือนพยายามที่จะอ้าวฉันผิดอีกแล้วเหรอฉันไม่รู้ตัวฉันไปพูดอะไรผิดเนี่ยก็เลยทำให้ เขาอยากที่จะพูดหรือแก้ไขอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะพูดผิดไปหรือทำอะไรผิดไปก็ได้นะ ประมาณนั้นนะคะเหมือนอยากโอกาสอยากขอโอกาสอีกสักครั้งฉันขอแก้ตัวได้ไหมเพื่อที่จะแก้ไขในสิ่งที่ฉันพลาดพลั้งไป ทีนี้ระหว่างคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไป Queen of Cup 2เหรียญ4ดาบ Temperance แล้วก็เด็กเหรียญ ระหว่างคุณสองคนยังไงอาจารย์ว่ายังไงยังไงคุณสองคนก็วนกลับมามีเสียง2และเสียง3ปนมาด้วย ฉะนั้นยังไงก็กลับมาในความสัมพันธ์แน่ๆคุณสองคนยังมีความคิดถึงกันยังมีความกังวลห่วงหาอาทรยังอยากที่จะมาหากันอยู่เลย ยังไงก็กลับมาแน่ๆเพียงแต่ว่าคุณต้องสองคนต้องรอเวลา อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างถ้าไม่ใช่เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เรื่องบางเรื่องนะคะมันยังมีความต้องการที่ยังจะมาหากันยังไงคุณสองคนก็ต้องกลับมาหากันอยู่ดีไม่วันหนึ่งก็วันหนึ่งนั่นแหละเพียงแต่รออะไรบางอย่างในการเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่ใช่เขาเปลี่ยนแปลงก็คุณมีนอาจจะเปลี่ยนแปลงหรือคุณทั้งคู่โสดแล้วเข้ามาเจอกันก็ได้ แล้วอาจจะเดินหน้าต่อไปในความรักกันอีกครั้งก็ได้เพราะว่ารู้สึกว่ายังไงคุณสองคนก็ต้องกลับมาหากันอยู่ดีบางคนอาจจะผ่านไป3ปี5ปี10ปีค่อยวนกลับมาแล้วเริ่มต้นความรักใหม่อีกครั้งเพราะว่าบุญของคุณสองคนยังไม่ได้ขาดจากกันขนาดนั้นยังไงก็ต้องกลับมาค่ะนะคะเพียงแค่รอเวลาเท่านั้นเองอันนี้เรื่องราวของคุณมีนและคนรักถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวอยากให้รู้ชัดเจนว่าตกลงจะยังไงในเรื่องราวของคุณแอดไลน์หาอาจารย์ได้ที่เบอร์โทรไลน์นะ 0884531019 ค่าครู299 บาทมีเวลาดูดวง45 นาทีโทรคุยทางไลน์ไม่ได้เปิดวิดีโอคอลนะคะ แล้วก็ใครต้องการให้คนรักกลับมาทักหาอาจารย์ได้อาจารย์มีวิธีช่วยบางคนบางเคสนะคะไปพูดไปคุยกับใครไม่ได้เลยไม่รู้จะไปคุยกับใครคุยกับเพื่อนก็ไม่ได้เพราะมันเป็นความลับที่ลับสุดยอดบอกใครไม่ได้ไม่รู้จะไปปรึกษาใครหาที่ไหนลงไม่ได้ก็ทักมาหาอาจารย์มาพูดคุยหาทางออกร่วมกันกับอาจารย์ได้นะคะอาจารย์เป็นที่ปรึกษาเป็นได้ทั้งหมอดูเป็นทั้งได้ทั้งที่ปรึกษานะคะพูดคุยหาทางออกได้คุยกันหาทางระบายหาทางออกเพื่อที่จะไม่ได้เครียดมากเกินไปก็ทักหาอาจารย์ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ของคุณมีนอาจารย์ต้องไปแล้วขอบคุณมากๆถ้าจดเบอร์โทรไม่ทันให้ไปดูที่ใต้คลิปวิดีโอนะอาจารย์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอให้ สำหรับคลิปนี้ของคุณมีนอาจารย์ไปแล้วขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ